นี่อันง่ายเลยอันนี้อ่ะพ่อมาแม่เอาพ่อปากกามาก่อนแล้วลูกจะเขียนรูปให้
ไส้เดือนป่ะ
อ่ามา อันนี้ง่ายเลยรูปสุดท้ายแล้วครับ
เร็วปวดหัว
อ่า
หมูอย่างนั้นไง
เอ้าตายแล้วไปพูดอีก
บอกแล้วใหม่เนี่ย
ไม่ได้เลยอ่า ห้ามพูดนี่ อ่า อือหือรูปนี้น่าจะเต็มสิบนะครับ
โอเคเต็มสิบเต็มสิบ
นี่นะครับบรรยากาศให้ดูฝั่งนี้ด้วย
หนึ่งแล้วได้ยัง
หนึ่งได้แล้ว
นี่
เอาใหม่เนี่ยใหม่
ได้ยัง
ได้แล้วอะไรก็ไม่รู้
เอาสามนะ
เอาวาดใหม่เลย
อันสามนะ
ไม่ได้ไม่รอดเอาใหม่วาดใหม่
เอาเอาเอาใหม่
เอาเริ่มแรกเลยนะ
เออเริ่มแรก อ่าหนึ่ง
อันสองนะ
อ่า เอาใหม่จะคิดยังไงหนึ่ง อ่า
ได้ยัง
ได้แล้ว
อันสามนะ
หนึ่งสาม อ่าเป็นไง
อืม
โอ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
อืม
อืมอืมอืม
ได้ยัง
อ๋อมีลุ้นโอ้เหมือนเหมือน
ได้ยัง
อืม
เดี๋ยวต่อ
ตอบเลยไหม
อ่ะ
ตอบเลยไหม
อ่ะตอบเลย
อ่ะอะไร
ไก่
จริงป่ะอันนี้มาตั้งยาวทำงวงมึงมาตั้งยาวแล้วไปทำปากไก่
โอเค
อะไรมันตัวอะไร
ช้าง
ตายห่าเลย
มันก็ถูกแล้วแต่แม่ทำปากมันไม่ถูกแม่ทำปากยาวๆก็ทำตั้งยาวมาแล้วแม่ไม่ทำยาวมา
ยาวอะไรวะ
อ่า
โถนะ
พอจบจบจบปวดหัว
ถือว่าจบเกมนะครับไม่เป็นไรแต่ว่าเรามีเป็นรางวัลปลอบใจให้นะคะเย้
เย้
อันนี้เลยครับผมรางวัลปลอบใจมานับเลยนับเลย เอานับสินับเลยอะไร โอ้เรามีรางวัลปลอบใจให้ด้วยนะครับ อืม รางวัลปลอบใจครับผม
อะไรเนี่ย
ตันตันตันยิ้มก่อนยิ้มแย้มก่อนจบคลิปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันคลิป
เย้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
เท่าไหร่เท่าไหร่ทั้งหมดกี่พัน
หกพันค่ะ
เย
เย้
้
ไม่ถูกสักข้อเลย
อ่าฝันดีนะครับ